ในยุคสมัยที่เราสามารถซื้อหาของกินได้อย่างหลากหลายจากทั่วประเทศ เพียงแค่คลิกสั่งก็ส่งตรงถึงบ้านด้วยเวลาอันรวดเร็ว แต่ของพื้นถิ่นบางชนิด และการได้ซึมซับบรรยากาศการท่องเที่ยวชุมชนที่มีวัฒนธรรมอันล้ำค่า ของกินหายากและลานตา คงไม่สามารถสั่งซื้อได้บนโลกออนไลน์ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศของตลาดโบราณบ้านต้นตาล สำรวจประวัติความเป็นมาของชุมชนไทยยวนจังหวัดสระบุรี และลิ้มลองรสชาติอาหารท้องถิ่นที่หาทานที่อื่นไม่ได้ มาเรียนรู้และสนุกสนานกับการเดินทางครั้งนี้ พร้อมรับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณหลงรักวัฒนธรรมไทยยวนไปพร้อมๆกัน ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล ตั้งอยู่ที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี เป็นตลาดวิถีไทยยวนริมแม่น้ำป่าสัก ห่างจากกรุงเทพมหานครไม่ไกล ตลาดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสวัฒนธรรมไทยยวนที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน ผ่านการเดินเที่ยวตลาด การสัมผัสวิถีชีวิตดั้งเดิม และการลิ้มลองอาหารพื้นเมืองที่หาทานได้ยาก ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยชุมชนไทยยวนที่มีความตั้งใจในการอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมของพวกเขา ชุมชนไทยยวนที่นี่อพยพมาจากภาคเหนือของประเทศไทยกว่าร้อยปีก่อน ชาวไทยยวนได้นำเอาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของพวกเขามาผสมผสานกับท้องถิ่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ชุมชนไทยยวนมีการรักษาวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิม ผ่านการทำอาหาร ขนมหลากหลายชนิดที่เป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวไทยยวน และสินค้าพื้นเมืองต่างๆ
ตลาดเลยสื่อถึงทั้งวัฒนธรรมและประเพณี อาหารการกินในที่นี้จะเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนไทยยวนเป็นส่วนมาก อย่างเช่น ขนมกงโบราณ ขนมเพอเลอ ขนมไข่ป่า การแต่งกายของแม่ก้า เราก็จะแต่งกายแบบชาวไทยยวน ผ้าถุงเราทอกันเองค่ะ เพราะว่าเราเก่งเรื่องทอผ้า เราก็จะมีลายอัตลักษณ์ของไทยยวนคือลายดอกแก้ว ภาษาพูดเราพูด เป็นภาษาไทยยวนซึ่งจะละม้ายค่ายคนภาคเหนือ จริงๆแล้วเราคือมีคนเรียกพวกเขาว่าล้านนาพลัดถิ่น ดังนั้นตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดที่มีวิถีไทยยวนครบถ้วนที่อื่นบ่มีแล้วค่ะ ท่านน่ะมาท่านจะได้รับกลิ่นอายแห่งความเป็นชาวไทยยวน ทั้งอาหารการกินภาษาพูด และอาหารถิ่นค่ะ ตลาดเปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เจ้า แปดโมงเจ้าถึงสี่โมงเย็น ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล ตลาดวิถีไทยยวน ยินดีต้อนรับท่านค่ะ
ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่สะท้อนวิถีชีวิต และวัฒนธรรมไทยยวนที่หายาก แต่ยังเป็นแหล่งรวมอาหารรสชาติยอดเยี่ยม และผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่มีความเป็นเอกลักษณ์
โบราณที่ปู่ย่าตายายเขาทำมา
เป็นของโบราณแล้วก็เปิดมานานแล้วค่ะ แล้วก็เอกลักษณ์ก็คือมีทั้งแป้งและไข่ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าเป็นวัฒนธรรมอยู่แล้วด้วยของเอกลักษณ์เปิดมานานแล้ว
ไข่ปาล์มปาล์มแปลว่าปิ้งเป็นภาษาเหนือ
ไข่ปิ้ง
รสชาติเหมือนไข่ตุ๋นนะคะ
โอเคครับดูลักษณะแล้วก็เหมือนไข่ตุ๋น
ก็เอามาย่างบนกระทงใบตองมันจะหอมใบตอง
เพอเรอ
เปเลอ
เพอเรอแปลว่าใหญ่ครับอันนี้กล้วยใบเตย อัญชันแก้วมังกรอันสี่รสเป็นสีธรรมชาติทั้งหมดครับ
ถ้าเราเอาไปใส่หลอดไฟก็ได้ทำเป็นตั้งโต๊ะก็ได้
ครับ
แล้วแต่ที่เราออกแบบแล้วก็เป็นจองเปียง เป็นพุทธบูชาทำเหมือนว่าเราไปถวายวัดได้เพื่อเอาไปนำแสงสว่างให้กับชีวิตเรา
ทำตรงนี้เป็นกลุ่มค่ะ
อืม
กลุ่มอาชีพ
ครับ
แล้วก็จะมีน้องๆทำทรง
ครับ
ค่ะเป็นสต็อกตัวนี้ทำต่อยอดแล้วก็ทำอ่าแบรนด์
ครับ
แล้วก็โลโก้
ด้วยเห็นคุณค่าในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมของชาวไทยยวนเสาไห้สระบุรี ที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดตั้งตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล จนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักถึงทุกวันนี้ทำให้หลายหน่วยงานให้การสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมของตลาดในหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน เพื่อต่อยอดอาหารการกินพื้นถิ่น และนำวัตถุดิบในชุมชนมาพัฒนาให้มีความหลากหลายยิ่งขึ้น ลองมาสัมผัสกับบรรยากาศตลาด และวิถีไทยยวนอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเอง การมาเที่ยวตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล ไม่เพียงแต่จะได้สัมผัสวิถีชีวิต และวัฒนธรรมไทยยวน แต่ยังเป็นการสนับสนุนชุมชนในการอนุรักษ์ และเผยแพร่วัฒนธรรมของพวกเขาให้คงอยู่ต่อไป ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล เปิดให้บริการเฉพาะวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล มีของกินที่หายาก อยากชิมต้องมาให้ได้ แต่ถ้ามาช้า หมด อดชิมนะครับ